มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเมี่ยงปลานิลครับมันจะเป็นเมี่ยงปลานิลที่อบด้วยเกลือครับพี่น้องเดี๋ยวตามมาเบิ่งเลยเด้อครับว่ามื้อนี้กะปอมสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องครับปกติเนี่ยครับเมี่ยงปลานิลเพิ่นจะเอาปลานิลคลุกเกลือแล้วก็ไปย่างไฟแต่มื้อนี้เชฟกะปอมครับสิพาพี่น้องเอาเกลือเนี่ยครับมาอบกับปลาเดี๋ยวตามมาเบิ่งเลยครับว่าเฮ็ดจั่งใดแต่เดี๋ยวความที่ว่ากระทะเฮามันใบหน่อยครับพี่น้องก็เลยใส่บ่ได้กระปอมก็เลยสิเอาหม้อแทนครับนี่ครับใส่ลงไปแบบนี้เลยครับเกลี่ยให้ทั่วเลยครับพี่น้องนี่ครับเอาปลาครับมาวางลงหลังจากใส่ปลาลงไปเรียบร้อยครับผมก็จะเปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้แบบนี้ครับพี่น้องใส่ระยะเวลาในการอบหน่อยครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ